แลนด์บริดจ์นายกไปขายเกือบทั่วโลกเลย มั่นใจว่าโครงการนี้คุ้มทุน คนที่มาลงทุนนี้เขาเห็นตัวเลขแล้วว่าการลงทุนนี้จะคุ้ม
เข้าใจครับเข้าใจคำถามว่าจริงๆแล้วเนี่ยคู่จะมาลงทุนเนี่ยจะคุ้มหรือไม่คุ้ม
ใช่
ใช่ไหมครับผมมั่นใจครับ
มั่นใจว่าคุ้ม
ว่าคุ้มทุน ว่าคุ้มทุนครับ
จะดูจากการศึกษาของฝ่ายไหน เพราะว่านี่คือของเข้าใจว่าสนข
ทุกหน่วยงาน
อืม
หลายๆประเทศก็มี study กันมาเยอะทางอินโดนีเซียเองก็มี study มา
เกี่ยวกับเรื่องเรา
เกี่ยวกับเรื่องเรา
แลนบริดจ์
ใช่เขาก็สนใจที่จะลงทุนอย่างเต็มที่เพราะว่าถ้าเกิดดูตามแผนที่โลกเนี่ยเกาะสุมาตราเนี่ยมันจะ
อืม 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 ใช่
โค้งมาทางเรา
ใช่
ถ้าสุมาตราเนี่ยมีคนมีพื้นที่อยู่สามคนอยู่หนึ่ง
อืม
เกาะอื่นของอินโดนีเซียมีคนอยู่สามพื้นที่ว่างอยู่หนึ่ง
ครับ
เขาต้องการนำความเจริญอยู่ตรงนั้นเพราะฉะนั้นนี่เขาเขาเขาค่อนข้างมั่นใจ
ครับ อืม
จีนก็มั่นใจนะครับซาอุซาอุก็มั่นใจ
มีซาอุใช่ไหม ยู เออี
ใช่ยู
ใช่ไหมที่ผมได้
เออีใช่ครับ
ได้ได้ข่าวอืม
ใช่ครับคือมันไม่ใช่เรื่องแค่ที่แค่เรื่องของคุ้มทุนไม่คุ้มทุนอย่างเดียว
อืม
เป็นเรื่องของจิตใจของพี่น้องประชาชนด้วย
ครับ
ทางพรรคฝ่ายค้านก็ถามมาเคยถามคุณคนละนองหรือยังว่าเคยอยากได้หรือเปล่า
ใช่ แล้วแล้วถามไหมยัง
ใช่ไหมครับ
แล้วจะถามไหม
ก็จะถามสิครับเราต้องมีการทำมัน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 ต้องถามอยู่แล้วครับ
ครับ ครับ
เรื่องพวกนี้นะครับแต่ว่าการที่เราจะต้องไปทำอะไรที่จะต้องไปคิดโครงการขึ้นมาเนี่ย
อืม ครับ
มันก็มีขั้นตอนในการที่มันต้องทำงาน
อืม
แต่บางทีอันนี้เนี่ยผมไม่ถ้าจะบอกผมพูดเร็วไปหรือเปล่า
ใช่
ผมคิดว่าไม่เพราะว่าการแข่งขันของโลกเราเราต้องพยายามต้องชี้
ทำไมไม่ถามคนระนองก่อน แล้วก็ไม่ไปดูเรื่องสิ่งแวดล้อมก่อนที่เราจะนำเสนอโครงการยักษ์นี้ไปทั่วโลก
ขอบคุณครับที่ถามคำถามนี้
อืม
เพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเกิดว่าผมคอยไปถามตรงนั้นก่อนก็จะออกมาอีกกี่ปีครับ
ก็เร็ว สิเราบอกว่าต้องให้เสร็จภายในหกเดือนสิ
test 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 เป็นไม่ได้ครับ
ทุบโต๊ะไม่ได้เหรอนายก
มันเป็นไปไม่ได้ครับมันมีมันมีมันมีหลักการบริหารราชการแผ่นดินซึ่งมันไม่มีทางทำได้ครับ
นี่เข้ามาตั้งหลายเดือนแล้วยังคิดว่าทำไม่ได้อีกเหรอครับ
เร็วขนาดนั้น ไม่ใช่บอกทำไม่ได้มันใช้เวลาที่คุณสุวิชัยพูดไม่ได้คุณสุวิชัยเองก็รู้
ครับอ่า
นะครับถ้าเกิดไปตรงนั้นปั๊บเนี่ยเผลอๆเทสลาก็ไปตั้งโรงงานที่อื่นแล้ว
อืม น่าสิแกว่าจะไป
นะครับ เดี๋ยวเขาก็ไปที่อื่นแล้วไมโครซอฟท์ก็ไปที่อื่นแล้ว
มาเลเซียแล้วนะ เออ ไปอินเดียนะ
ซาอุไปที่อื่นแล้ว
เออ
ใช่ไหมครับ
เออ
เรื่อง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 ของการมันผมถึงได้บอกไงเราไม่ได้อยู่โลกของเราคนเดียว
ครับ อืม
เราอยู่โลกของการแข่งขัน
อืม ครับ
นะครับเราได้เปรียบเรื่องพลังงานสะอาด
อืม อืม
เราได้เปรียบเรื่องโรงเรียน international school
อืม
ได้เปรียบเรื่อง healthcare
ครับ
ได้เปรียบเรื่องสี่ห้าหกเรื่อง
ครับครับ
smile เรื่องชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีกว่า
ครับ ครับ
ใช่ไหมเขาได้เปรียบทั้งนั้นอีกด้านหนึ่งมันก็ต้องแข่งกันออกมาเรื่อยๆว่าเราว่าเราจะเป็นยังไงบ้าง
อืมอืม ครับ
คนที่เขาจะย้ายย้ายฐานผลิตมาเขาไม่ได้ย้ายฐานผลิตมาเพื่อขายของให้คนไทยอย่างเดียว
อ๋อแน่นอน
ใช่ไหมครับ
ครับ
ประเทศเราไม่ได้มีประชากรสองร้อยกว่าล้านคนเหมือนอินโดนีเซีย
ใช่ ใช่ครับ
หรือมีคนพันสามร้อยล้านคนเหมือนอินเดีย
ครับอืม
ใช่ไหมเขาต้องการเป็นฐานผลิตที่จะส่งออก
อืม
ส่งออกไปถ้าเกิดเรามีละเราดีแล้วเรามีท่าเรือแหลมฉบัง
ครับ ครับ
ผมก็ลงไป
อืม
ดูมาละว่าเฟสหนึ่งเฟสสองเฟสสาม
อืม
delay ไป
ครับ
ผมก็ไปดูแลมานะครับแล้วก็ไปพูดคุยมา
ใช่ครับ ครับ
ก็พยายามไปขันน็อตมาเพื่อให้เดินทางต่อไปได้เร็วๆนะครับตรงนี้มันก็ต้องมีเหมือนกันการขนถ่ายสินค้าของโลกคนบอกว่า
ครับ ครับ อืม อืม
เอาละเคสนี้สิงคโปร์มาแน่นอน
อืม
โวยวายแน่นอน
ใช่ก็ก็โวย
ใช้ tactic แน่นอน
ครับ
ไม่โวยครับผมไม่เห็นโวยเลยเลย
คุยกับเขายังคุยกับนายกลีเซียนหลุงเขายัง
ไม่คุยฮะ
ทำไม
ไม่จำเป็นต้องคุย
ทำไมครับ
เขาก็รู้ว่าตัวเลขเป็นยังไง เขาก็รู้ว่ามูลค่าสินค้าที่มันที่มัน transport to through ไอ้
อืม
ช่องแคบมะละกาเนี่ยมันเยอะขนาดไหน
ครับ
มันเพิ่มมากขนาดไหน
แต่
มัน แป๊บหนึ่งมัน congested ขนาดไหน
ใช
มั่นเกิด accident มากขนาดไหน
อืมอืมอืม
แล้วมูลค่าของสินค้าที่มันจะ transport through Malacca Channel เนี่ยมันเยอะขนาดไหน
อื ม อืม
มันไม่พอหรอกครับ accident เกิดขึ้นเท่าไหร่ คุณสุทธิชัยเคยไป สิงคโปร์อ่ะ
ได้
เวลาก่อเครื่องบินลงอ่ะ คุณเห็นเลยเรือเรือจอดอย่างนี้เลย
ใช่ แน่นมากแน่นมากแต่ว่าท่านนายกต้องอ่านงานวิศึกษาของสภาพัฒน์จุฬาและเอกชนด้วยนะที่เขาบอกว่าไม่คุ้มเพราะว่า
ใช่ไหมครับ
เรือส่วนใหญ่เป็นคอนเทนเนอร์ลำใหญ่ และถ้ามา
มันมัน มันก็มีครับมัน
ต้อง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 ดูฝ่ายค้านด้วยนะว่าเขาค้านเพราะอะไรเพราะผมคิดว่าตรงนั้นเนี่ยถ้าผู้ที่เราไปชวนเขามาลงทุนเขาอ่านเจอว่าอ้าวทำไมนายกไม่เห็น
ครับเข้าใจครับ มัน มัน
ไม่
มันมันมันเปลี่ยนตลอดนะครับคุณสุทธิชัยครับเรื่องการเรื่องเรื่องการขนส่งสินค้าเรื่องวิธีการขนส่งสินค้า
ใช่ไหมครับ อืม อืม
study นั้นทำมากี่ปีเดี๋ยวต้องทำ study เข้ามาอีก
อืม
ไม่ต้องห่วงครับเรื่องนี้
อืม ครับ
ยังไงก็ต้องมี support จาก documentation จากเรื่องของสวร
ใช่ อืม
จากเรื่องความเดือดร้อน หรือว่าความเจริญของพื้นที่ที่จะเกิดขึ้น
อืม ใช่
นะครับ ยังไงเราก็ต้องพูดคุยกัน
อืมแต่ยังจะทำทาง
ตรงนี้
Southern Economic Corridor ใช่ไหมครับ เอสอี
ใช่ครับใช่ครับ
ซีทำด้วยอืมอืม
ใช่ครับ เพราะมันต้องมีด้วยมันมันเกิดขึ้นไม่ได้หรอกใช่ไหมครับ
นั่นสิผมก็คิดว่ามัน เอส อี ซี อันใหญ่แล้วไอ้เรื่องท่าเรือเรื่องขนส่งนี้เป็นส่วนหนึ่งแต่นี่กลับกลายเป็นว่าไอ้แลนด์บริดจ์กลายเป็นตัวแม่แล้วก็ไอ้
ครับ
ระเบียงพัฒนาเศรษฐกิจใต้เป็นตัวลูกอย่างนั้นเหรอ
อย่าบอกว่าอะไรเป็นตัวลูกเป็นตัวแม่เลยดีกว่า
อืม
นะครับผมผมคิดว่าอย่างเช่นสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยเราก็จะมี
อืม ครับ ครับ
เรื่องของของเศรษฐกิจพิเศษ
อืม
ที่จะทำขึ้นมา
อืม
jointly develop เข้ามากับทางมาเลเซีย
ครับ
นะครับผมคุยกับทางท่านนายกมาเลเซียไปแล้ว ท่านเองท่านก็ เห็นด้วยควรจะมีโดยเฉพาะยิ่งที่ประเทศที่มีความมั่นคงทางอาหารสูงอย่างประเทศไทย
อืม ครับอืม
เขาเองก็สนใจจะร่วมลงทุน หรือเป็นส่วนร่วม
อืม
ในการที่เราจะพัฒนาเขตเศรษฐกิจตรงนี้ออกไป
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง certification ของฮาลาลเพราะมาเลเซียเนี่ย
อืม ครับ
strong มากทางด้านนี้
ใช่ใช่
คนให้ความมั่นใจมาก
ครับ
ถ้าเราสร้างถ้าเราสร้างโรงงานผลิตอาหารมา
อืม
แล้วมี certification จากเขาเนี่ยมันก็สามารถส่งไปขายในทวีปที่มีการเจริญเติบโตของ
อืม
ของ population ได้อย่างเช่น
ถูกต้อง
ทวีป Middle East
อืม
แอฟริกา
อืมอืม
ทวีปอื่นที่ population decline ใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นเรื่องน่ายินดีเรื่องหนึ่งเหมือนกันนะครับ
อืมครับ